ที่อุบลราชธานีเขาบอกว่ามีคลิปของชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายตำรวจในมือเนี่ยถือเสียม และก็ไปไล่แทงไรเดอร์นะครับสาเหตุเขาบอกว่าไม่พอใจที่ไรเดอร์เนี่ยไปเป็นพยานในคดีหย่าเมียไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวมาว่าในรายละเอียดนะครับ
ไม่ใช่มึงยังไง กลัวเหรอ กลัว ไม่ใช่มึงมีอาวุธเนี่ยมึงยังไงมึงตัวแล้วมันกลัวเหรอ มานี่ มานี่มา มึงมากับกูดีกว่า มานี่มา มึงเวยกับกูดีกว่า มานี่มา มึงเวยกูว่า มึงมานี่มา มานี่
ในมือเนี่ยดูแล้วไม่ใช่เสียมแน่นอนน่าจะเป็นจอบ นี่นะครับคือภาพนี้มันไปปรากฏในเพจสนามยิงปืนดามปิยพันธ์ อุบลราชธานีเป็นคลิปของชายคนหนึ่งแต่งกายคล้ายๆตำรวจเนี่ยได้ใช้จอบเนี่ยไล่แทงไรเดอร์ จุดเกิดเหตุอยู่ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่งบนถนนธรรมวิถีอุบลราชธานีเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาท่านผู้ชมครับทีนี้หลังจากที่คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปปั๊บนักข่าวก็ไปตามต่อว่ามีเรื่องมีราวกันยังไงนะครับติดต่อไปยังนายปิยพันธ์จันทมาศอายุ 43 ปีซึ่งเป็นเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ บอกว่าในช่วงเกิดเหตุตัวเขาเนี่ยได้รับว่าจ้างจากลูกค้าให้ไปปะยางรถที่หอพัก
มันก็ รั้วบ้านมันห่างกัน 8 เมตรครับตัวที่ผมอยู่ เห็นตั้งแต่ โต๊ะมีด
ตรงข้ามยังจุดเกิดเหตุระหว่างนั้นได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเห็นชายคนหนึ่งคนนี้แหละครับเนี่ยแต่งชายคนเมื่อสักครู่เนี่ยแต่งกายครึ่งท่อนคล้ายตำรวจมีซองปืนพกอยู่ที่เอวแต่ว่าไม่มีตัวปืนแต่ว่าในมือเนี่ยถือเขาเรียกว่าเหล็กซึ่งก็เป็นจอบเนี่ยไล่แทงชายคนในบ้านและก็ใช้จอบเนี่ยทุบรถเก๋งและก็ทุบมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันก็เสียหายตัวเองก็เลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานและก็ไปแจ้งตำรวจหลังจากนั้นประมาณสัก20 นาทีก็ปะยางเสร็จนะครับก็ยืนดูและก็ถ่ายคลิปชายคนที่ก่อเหตุถามผมเนี่ยถามมาว่ามึงมีปัญหาอะไรไหม <laughs> นี่เจอคำถามนี้เลยก็บอกไปว่าไม่มีไม่มีผมมาปะยางเฉยๆแล้วคนก่อเหตุก็ขับรถออกไปแล้วก็เอาคลิปนี้ไปโพสต์ลงในเพจที่ว่านี้ หลังจากนั้นตำรวจโรงพักเมืองอุบลราชธานีนะฮะได้เข้ามาระงับเหตุแล้วก็ไปเกลี้ยกล่อมนะครับคนก่อเหตุเป็นตำรวจจริง มีชื่อนะฮะ10 ตำรวจโทสฤษดีนะครับเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นาน1 ชั่วโมงแล้วก็นำโล่บังเนี่ยเข้าไปจับกุมตัวแล้วก็เอาตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักตำรวจผู้ก่อเหตุให้การว่าตัวเขาเนี่ยนะอยู่กินกับนางสาวเอมีลูกด้วยกัน1 คนอายุ3 ขวบก่อนเกิดเหตุระหว่างที่วิดีโอคุยกับฝ่ายหญิงนะครับว่าเรื่องว่าฝ่ายหญิงขอหย่าว่างั้นเถอะก็เลยเกิดความโมโหฮะเพราะเห็นว่านายธวัชชัยนั่งดื่มเบียร์ในบ้านและก็จะเป็นพยานให้กับนางสาวเอในการหย่าก็เลยเดินทางจากอำเภอพิบูลมังสาหารเนี่ยนะครับไปซื้อมีดที่ห้างแห่งหนึ่งและก็บุกเข้าไปในบ้านแล้วก็เกิดปรากฏในคลิปที่ว่านี้ หลังจากนั้นนักข่าวก็ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุไปพบนายธวัชชัยอ่อนสันเทียอายุ 36 ปีชายคนที่ถูกไล่แทงเนี่ยนะครับก็พาเดินดูความเสียหายของรถมอเตอร์ไซค์และก็รถยนต์นะครับของเพื่อนที่จอดอยู่ในบ้านถูกทุบเสียหายนายธวัชชัยคนนี้นะครับเนี่ยฮะเล่าให้ฟังบอกว่าบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านเช่าอยู่ด้วยกันนี่4 คนโดยคู่กรณีก็คือนางสาวเอเนี่ยนะอายุ 25 ปีเป็นเพื่อนของแฟนของตัวเขานะครับโดยนางสาวเอเนี่ยเป็นภรรยาของ10ตำรวจโทสฤษดีมีทุนนี่อายุ 29 ปี ตำรวจผู้ก่อเหตุนี่นะเป็นตำรวจตชดในพื้นที่ของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับทั้งคู่มีปัญหาในครอบครัวและก็นัดกันเพื่อมาหย่าร้างกันว่าอย่างนั้นเมื่อ10ตำรวจโทสฤษดีผู้ก่อเหตุมาถึงก็มีปากเสียงกับนางสาวเอและก็ทั้งถามว่าถ้าจะหย่ามีใครเป็นพยานไหมนางสาวเอก็บอกว่าให้ตัวเขาเนี่ยเป็นพยานก็ทำให้ตำรวจผู้ก่อเหตุไม่พอใจและก็ถามกลับมาว่าพร้อมที่จะตายแล้วใช่ไหมถึงเข้ามาเสือกในเรื่องชาวบ้านประทานโทษ
อืม โอ้โฮ
นี่เขาพูดแบบนี้นะ
ครับ
นี่จากนั้นตำรวจก็ดึงมีดออกมา2เล่มเลยแล้วก็ถือมีดไล่แทงตัวเขาตัวเขาก็ต้องวิ่งหนีตายไปที่หน้าปากซอยหวังที่จะไปเปิดทางให้นางสาวเอหลบหนีออกจากที่เกิดเหตุหลังบ้านเพื่อไปขอความช่วยเหลือว่าอย่างนั้น ส่วนระหว่างที่ตนวิ่งหนีเนี่ย ก็บอกว่าเนี่ยถูกแทงเข้าที่บริเวณด้านหลัง1แผลนะแต่ว่าไม่ลึกมากตอนนั้นคิดว่าไม่รอดแน่เพราะว่าคู่กรณีเป็นตำรวจรู้ยุทธวิธีเป็นอย่างดีนะครับแต่โชคดีที่หนีรอดมาได้แล้วก็สักพักหนึ่งนะครับตำรวจผู้ก่อเหตุก็เลยย้อนกลับมาที่บ้านเช่ามาพังประตูบ้านเพื่อค้นหานางสาวเอนะครับทำให้ประตูห้องนอนก็เสียหายห้องน้ำก็เสียหายเหมือนกันนี่โชว์แผลเลยนะครับถูกแทงระหว่างวิ่งหนีเอาฟังเสียงผู้บาดเจ็บที่ถูกแทงหน่อย
ตรงประตูเป็นรูเลยครับนี่เมื่อเขานัดมาหย่าร้างกันแต่ฝ่ายชายน่ะบอกว่าใครเป็นพยานผม พร้อมตายหรือยังเขาก็เลยขี่รถเข้ามาแล้วก็เอามีดออกมา สองเล่มมันนะมีดปลายแหลม ทีเนี้ยเขาก็ปรีมาหาผมเลย จะแทงผมผมก็วิ่งรอบรถนี่ ตอนแรกผมอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์ก็ถีบมอเตอร์ไซค์ผมล้ม แล้วเขาก็วิ่งตามผมมานี่ผมก็อยู่หน้ารถก็ต่างคนเนี่ยประมาณเกือบ10 นาทีครับอยู่บริเวณรอบรถเนี่ย ครับผมแล้วทีนี้จังหวะหนึ่ง เขาเอาจอบมาเขาจะตีผมใช่ไหม ตอนนั้นผมไม่มีอาวุธผมก็เลย พยายามยั่วให้เขาแบบโมโหผมแบบว่าจะได้ตามผมคนเดียวใช่ไหมกลัวน้องสาวผมมันที่หนีเข้าไปในบ้านอ่ะกลัวมันก็จะเข้าไปทำร้ายแล้วไปฆ่า ทีนี้จังหวะหนึ่งผม มันวิ่งตามผมทันผมก็เลยสะบัดหลบนี่ก็เลยโดนแทงเข้านี่
นี่นะครับถูกแทงเพราะว่าไปรับเป็นพยานในการหย่าให้กับฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายว่าอย่างนั้นเบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาในความผิดฐานบุกรุกเคหสถานให้กับตำรวจผู้ก่อเหตุไว้ก่อนและก็ข้อหาเนี่ยทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้อันตรายแก่จิตใจและก็กายและก็ทำให้เสียทรัพย์และก็ควบคุมตัวตำรวจที่ว่านี้นะครับไปโรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
ครับ